กลับมาพบกันในรายการ Around the World by CNN นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็คือช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับแต่เราก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็คือการครองแชมป์ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับสุภาพสตรีชาวอเมริกันเลยนะครับนั่นก็คือการเป็น Miss America ประจำปี 2015 ครับซึ่งเป็นการประกวดหรือว่าเป็น contest ที่หลายๆคนรอคอยโดยเฉพาะสุภาพสตรีที่ได้เข้าไปสมัครนะครับซึ่งทั้งหมดแล้วนะครับก็มีสุภาพสตรีจากหลายๆรัฐเลยครับมากกว่า 50 รัฐทั่วอเมริกาเพื่อที่จะเข้าไปประกวดในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับและใครก็ตามที่ได้เป็น Miss America ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Miss America ประจำปี 2015 ครับซึ่งเขามาจากรัฐนิวยอร์กครับซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับคือใครเขาเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษและเขาทำอะไรที่สามารถชนะใจกรรมการและก็ทำให้เขานะครับเป็นที่หนึ่งในบรรดาผู้หญิงเป็นล้านคนครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับ Miss America ประจำปี 2015 กันเลยครับ
นางสาวคีราคาซันเซฟ นางงามจากรัฐนิวยอร์กคว้าตำแหน่งนางงามสหรัฐ หรือ Miss America ปี 2015 ในการประกวดเมื่อคืนวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น และนับเป็นชัยชนะครั้งที่ 3 ติดต่อกันของรัฐนิวยอร์ก นางสาวคาซันเซฟวัย 22 ปี คว้ามงกุฎนางงามสหรัฐในการประกวด ซึ่งจัดขึ้นที่บรอดวอล์กฮอลล์ในเมืองแอตแลนติกซิตี้ รัฐนิวเจอร์ซีย์ โดยเธอกล่าวปกป้องสตรีจากความรุนแรงภายในครอบครัวในขณะตอบคำถาม นอกจากนั้นเธอยังแสดงความสามารถพิเศษด้วยการร้องเพลง Happy ของฟาเรลวิลเลียมส์โดยใช้แก้วพลาสติกเป็นตัวเคาะจังหวะ เธอยังแสดงความต้องการให้รัฐบาลใส่ใจกับการแก้ปัญหาล่วงละเมิดทางเพศในกองทัพให้มากกว่านี้ ขณะที่รองอันดับหนึ่งได้แก่ นางสาวคอตนี่
Her walked down the Miss America runway last night, Kira Kazantsev took another traditional walk this morning from Boardwalk Hall to the Atlantic Ocean,
เพจกา เลต สาวงามจากรัฐเวอร์จิเนีย ส่วนอีก 3 อันดับได้แก่ นางสาวแอชตันโจ แคมเบล
surrounded by pageant officials and the media.
สาวงามจากรัฐอาร์คันซอ
She frolicked in the waves in a designer dress.
นางสาววิกตอเรียโคเวน สาวงามจากรัฐฟลอริดา
Her early morning news conference, she said she hopes to use the kind of attention she'll now receive as Miss America 2015
และนางสาวล อเรนคูนสาวงามจากรัฐแมสซา ชูเซตส์ ส่วนผู้ที่คว้าตำแหน่งนางงามมิตรภาพได้แก่นางสาวแจ็คกี้อา
to publicize her platform. It's a subject that's been very much in the news lately, awareness of domestic abuse.
เนส สาวงาม จากรัฐนอร์ทดาโคตา การประกวด Miss America ต่างจากการประกวดสาวงาม
My platform is called Let Hurt, Protecting Women and Victims of Violence.
ในอีกหลายเวทีของสหรัฐ ตรง ที่รางวัลของ
And I get to talk about domestic violence on
ผู้ชนะ นอกจาก มงกุฎและสาย สะพายแล้ว
national level,
เธอจะได้รับ
get the attention that it deserves.
ทุนการศึกษาจากกองประกวด
Miss America said she hopes to use her scholarship money to pay for law school.
สำหรับใช้ในการศึกษาต่อเท่านั้น และต้องเดินทางไป ทั่วสหรัฐเพื่อประชาสัมพันธ์งานที่เกี่ยวกับการ
And during her reign, she'll also serve as an ambassador for the Children's Miracle Network,
ศึกษา โดยเปลี่ยนสถานที่ทุก
which she hopes is an inspiration to other young girls.
24-48 ชั่วโมง
ก็สมควรที่จะได้เป็น Miss America ประจำปี 2015 แล้วนะครับ เพราะว่านอกจากจะสวยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีความสามารถด้วยในการร้องเพลง และเอาถ้วยพลาสติกธรรมดานะครับ มาเป็นดนตรีได้ครับ นอกจากนี้ก็ตอบคำถามได้ดีมากๆเลย ซึ่งชนะใจคนดูและก็ชนะใจกรรมการด้วยครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเราหน้าตาดีอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ บางครั้งเราต้องมีความสามารถแล้วก็มีความคิดด้วย เพราะว่าทุกวันนี้คนหล่อคนสวยก็มีเยอะแยะมากมาย แต่จุดเด่นของเราและความสามารถพิเศษของเรานะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่คว้าชัยชนะได้ในทุกๆเวทีประกวดเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรเป็นนักร้อง หรือว่าเป็นวิศวกรและก็อาชีพอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยละครับ สำหรับเรื่องราวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าผมจะพูดเกี่ยวกับเส้นผมครับคุณผู้ชมครับ เส้นผมของเรานี่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ ถ้าคุณเอาเส้นผมเส้นหนึ่งมาผ่า แล้วก็มาทำการวิจัย คุณผู้ชมสามารถพบได้เลยว่า 2 ปีที่ผ่านมาเราได้รับประทานอะไรบ้างครับ เคยมีครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆคนสงสัยว่าในเรือลำหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือที่ขนส่งคนเยอะแยะมากมายในยุคอดีตนะครับทำไมคนทั้งเรือนะครับถึงได้เสียชีวิตมากกว่า 200 กว่าคน เขาก็เลยเอาเส้นผมของแต่ละคนมาผ่าดู และปรากฏว่าเป็นอาหารที่เขาได้รับประทาน มันเป็นพิษครับ เขาก็เลยพิสูจน์ได้ว่าทุกๆคนที่เสียชีวิตบนเรือลำนั้น ก็เพราะว่าทานอาหารที่เป็นพิษครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมของเราก็มหัศจรรย์มากเลย ผมของเราสามารถนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ ไปทำสิ่งของต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากสารคดีสั้นที่มีชื่อว่า Hair Highway ที่เขาจะพาเราไปพบกับอุตสาหกรรมในประเทศจีน ที่นำเส้นผมมาทำเป็นสิ่งต่างๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรืออื่นๆ หรือว่าสิ่งที่เราไม่คิดเลยนะครับว่าเส้นผมของเราสามารถทำเป็นสิ่งนี้ได้ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปติดตามสารคดี Hair Highway กับคลิปนี้กันเลยครับ
นี่คือภาพยนตร์สั้นเชิงสารคดีเรื่อง Hair Highway ความยาว 4 นาที 28 วินาที ผลงานของผู้กำกับจูริอาน บูอิต และกลุ่มศิลปินสตูดิโอสไวเป็นเรื่องราวการเดินทางของเส้นผม จากศีรษะผ่านมือพ่อค้ารายย่อย ตลาดที่รวบรวมเส้นผมจากผู้คนนับหมื่นนับพัน ก่อนส่งต่อไปแปรรูปยังโรงงาน จนเปลี่ยนแปลงไปจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม สารคดีเรื่องนี้เล่าเรื่องราวของอุตสาหกรรมเส้นผมในมณฑลซานตงทางตะวันออกของประเทศจีน ที่เพิ่มทั้งมูลค่าและคุณค่าจากเส้นผมสู่เฟอร์นิเจอร์ชั้นสูง ผ่านการออกแบบเทคโนโลยีและขั้นตอนที่พิถีพิถัน เส้นผมจะถูกคัดเลือกจากตลาดกลางขายส่งที่มีความหลากหลาย ทั้งชนิด คุณภาพ และความยาว ก่อนนำมาซัก ฟอก ย้อม แล้วขึ้นรูปด้วยวัสดุพิเศษอย่างเรซินธรรมชาติ จากนั้นจึงตัดแต่งรูปทรง และประกอบขึ้นเป็นชิ้นงานต่างๆ นอกจากนี้งานออกแบบยังได้แรงบันดาลใจจากศิลปะการตกแต่งของเซี่ยงไฮ้ในช่วงปีคริสตศตวรรษ 1930 ทำให้ผลงานที่ออกมามีความวิจิตรและโดดเด่นไม่เหมือนใคร จีนเป็นประเทศที่นำเข้าไม้เนื้อแข็งเขตร้อนมากที่สุดในโลก ขณะเดียวกันก็เป็นประเทศที่ส่งออกเส้นผมมนุษย์รายใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ซึ่งถือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างชาญฉลาดให้กับวัสดุธรรมชาติเหลือใช้อย่างเส้นผมที่มีจำนวนมหาศาล ซึ่งเส้นผมของชาวเอเชียมีอัตราการเติบโตเร็วที่สุด เร็วกว่าการเติบโตของไม้เนื้อแข็งเขตร้อนถึง 16 เท่า นอกจากนี้ยังมีความแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเส้นผมเพียงเส้นเดียวสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กรัม Hair Highway เป็นสารคดีที่สะท้อนภาพความสัมพันธ์ของจีนต่อโลก และแสดงให้เห็นว่ามรดกตกทอดที่เดินทางผ่านเส้นทางสายไหมเมื่อครั้งอดีต ไม่ใช่เพียงเส้นไหม แต่รวมถึงเทคโนโลยี สุนทรียศาสตร์และแนวคิดที่หลอมรวมส่งผ่านถึงกัน ระหว่างดินแดนตะวันตกและตะวันออกด้วย
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเส้นผมของเราหรือขนของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลย ไม่ว่าเราจะดึงมันออกกี่ครั้งนะครับ ยังไงมันก็จะงอกกลับมาเหมือนเดิมครับ ยกเว้นถ้าคุณมีกรรมพันธุ์ที่เป็นกรรมพันธุ์ที่ผมร่วงเช่นอย่างนั้นนะครับ มันก็จะไม่กลับขึ้นมาใหม่แล้ว แต่ใครก็ตามที่ไม่มีกรรมพันธุ์นั้น ไม่ว่าคุณพยายามกำจัดมันมากขนาดไหน เป็นร้อยเป็นพันครั้ง มันก็จะหาวิธีกลับขึ้นมาใหม่อีกนะครับ คุณผู้ชมครับ เหมือนที่เขาพูดกันนะครับว่า your hair is indestructible หมายความว่าถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องการผมร่วง ไม่ว่าคุณพยายามดึงมันออกกี่ครั้ง มันก็จะกลับมาอยู่ดี แต่ผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมลองนะครับ การที่มีผมก็ดีอยู่แล้ว แต่ใครก็ตามที่ผมร่วงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าการที่เราโกนหัวนะครับ ก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้สำหรับวันที่ 20 กันยายน ปีพุทธศักราช 2557 สำหรับเรื่องแรกของเรานะครับก็คือสหรัฐอเมริกาพร้อมกับพันธมิตรในประเทศอื่นๆ ก็เตรียมตัวที่จะสู้รบกับกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลาม หรือกลุ่ม IS แล้วนะครับ หลังจากกลุ่ม IS ได้ออกมาโอ้อวดว่าเขามีกำลังพอที่จะสู้กับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็ได้ตอบโต้นะครับในการเตรียมพร้อมที่จะบุกกรุงแบกแดดและก็โจมตีกลุ่ม IS แล้วครับ ซึ่งตอนนี้กลุ่ม IS ก็ขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนกระทั่งทางสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรก็ต้องรีบนะครับต่อสู้ก่อนที่จะขยายตัวได้มากกว่านี้สำหรับเรื่องราวที่2นะครับก็คือประเทศยูเครนเตรียมพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วนะครับหลังจากมีการหยุดยิงระหว่างกองทัพยูเครนและก็กลุ่มแบ่งแยกดินแดนหรือว่ากลุ่มกบฏนั่นเองครับ สำหรับในช่วงที่2นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็ได้พบกับเรื่องราวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่หลายๆคนรอคอยจากบริษัท Apple นั่นก็คือ iPhone 6 และก็ iPhone 6 Plus รวมถึงการซ้อมรบของประเทศไต้หวันและก็คู่เลสเบี้ยนนะครับที่อายุ 90 ปีขึ้นไปพร้อมที่จะแต่งงานกันครับคุณผู้ชมครับทำให้เรารู้เลยว่าการรักเพศเดียวกันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะในประเทศไหนก็ตามครับและอายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขในเรื่องของความรักด้วยนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับเราก็ได้พบกับหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเส้นผมและก็ Miss America ประจำปี 2015 ที่มีความสามารถและก็ตอบคำถามได้ดีพร้อมถึงเรื่องราวของเส้นผมของเราใช่ไหมครับว่าเส้นผมของเราสามารถทำเป็นสิ่งอะไรได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ธรรมดาหรือเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหราก็มีส่วนประกอบของเส้นผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาแล้วแต่คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเราได้ทุกๆวันเลยนะครับทาง Mono 29 และก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้นะครับทาง Facebook Instagram และก็ Twitter ในการ search Mono 29 TV และแน่นอนนะครับเราก็มีคลิปปิดท้ายก่อนที่เราจะลาคุณผู้ชมไปซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่น่ารักมากเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าลูกหมีแพนด้าเกาะขาของคนเลี้ยงนะครับที่เป็นคนนะครับและก็ไม่ยอมปล่อยเลยล่ะครับซึ่งหลายๆคนนะครับก็ได้อิจฉาคนคนนี้มากเลยว่ามีลูกแพนด้าที่น่ารักมากๆเลยเกาะขาของเขาไว้แล้วก็ไม่ยอมปล่อยเขานะครับวิดีโอนี้ก็ลงบน YouTube แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถชมได้ทาง YouTube และคุณผู้ชมก็สามารถชมได้ในคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน Have a great weekend. See you again tomorrow. สวัสดีครับ